คือวันนี้เนี่ยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอนะคะท่านก็พูดถึงเรื่องของ อาชญากรรมรูปแบบต่างๆนะคือมันมีสถิติการรับแจ้งความออนไลน์คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ผ่านมาก็พบว่ารูปแบบคดีที่มีจำนวนการแจ้งความมากที่สุดอันดับหนึ่งนะ ในปีนี้นะอันดับหนึ่งที่แจ้งความเยอะที่สุดเป็นเรื่องของการหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการทางออนไลน์จำนวน
อืม
150,000 คดีค่ะ ส่วนรูปแบบคดีที่มีความเสียหายรวมสูงที่สุดอันดับหนึ่งคือหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์มีความเสียหายรวมกว่า
อืม
16,000 ล้านบาท เป็นเงินเยอะมากเลยนะ
อืม
ส่วนคดีรูปแบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้โอนเงินก็มีการหลอกให้กู้เงินอันนี้เยอะการข่มขู่ทางโทรศัพท์ก็มีเหมือนกันก็ยังคงรูปแบบคดีที่มีผู้เสียหายแล้วก็สร้างความเสียหายในอันดับต้นๆคือ3 อันนี้ก็อยู่ในอันดับต้นๆเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกตัวเลขสถิติมานะคะทีนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนนะคะว่าให้ระมัดระวังในการใช้สื่อออนไลน์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทเลยเพราะอะไรรู้ไหมมิจฉาชีพมันก็จะพยายามใช้ทุกช่องทางในการเข้าถึงเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นส่ง
อืม อืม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  อืม
SMS โทรศัพท์หาเหยื่อลงโฆษณาในสื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์และในหลายกรณีเขาบอกว่าคนร้ายมีข้อมูลส่วนบุคคลเชิงลึกของเหยื่อ ใช้ประกอบการหลอกลวงเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็เคยโดนเหมือนกันเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนแทบจะเคยโดนกันหมดแหละถูกไหมล่ะเขามีข้อมูลเราได้ยังไงแนวโน้มเขาพูดถึงแนวโน้มรูปแบบของอาชญากรรมออนไลน์ในปีหน้า
อืม
ก็คือ2567เนี่ย เขาก็มีการเตือนว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการที่คนร้ายอาจจะนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาใช้ในการสร้างเนื้อหาปลอมเพื่อใช้ในการฉ้อโกงหรือสร้างความเสียหายโดยนำ AI มาใช้สร้างภาพคลิปปลอมนะคะเพื่อใช้ในการฉ้อโกง 2 เลียนเสียงของบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือคนรู้จัก อันนี้ก็เคยมีคนโดนมาแล้วใช่ไหม
อืมมีคนผมเคยได้รับจากคุณผู้ฟังอยู่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
คือเสียงเนี่ยคือแบบว่า
ใช่เลยเหรอ
เสียงเหมือนหลานตัวเองอะผู้หญิง
เออ
เสียงคือใช่เลยอะ
แล้วหมายถึงว่าเขาอัดเสียงเราอย่างเงี้ยเหรอ
แต่จริงๆไม่ใช่นะใช่
เขาอัดเสียงเราไปใช่ไหม
ที่โทรมาบอกว่าเสียงเหมือนมาก แต่จริงๆแล้วพอโทรไปหาแล้วบอกว่าไม่ใช่
เออ ไม่ใช่
อืมคนละคนกัน
นะข้อ3คือการสร้างคลิปลามกปลอม ทำให้บุคคลอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงมันมีแล้วเหมือนกันนะ บางทีแบบคลิปอะไรก็ไม่รู้แล้วเอาหน้าคนนั้นไปใส่คนที่แบบถูกแชร์ไปก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไงเขาก็เสียหายใช่ไหมคะเพื่อจะไปแสวงหาผลประโยชน์อะไรก็ไม่รู้แหละแต่มีคนไปแจ้งความแล้วเหมือนกัน4การสร้างข่าวปลอมอันนี้ก็ fake news ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะก็ทำให้เกิดความตื่นตระหนกหรือความเข้าใจผิด มันมีเยอะมากเลยนะในเรื่องของการหลอกลวงอ่ะ
ประเภทว่า ประเภทว่า คือข่าวมันมีเชิงข่าวเป็นข้อเท็จจริงมาแต่ว่ามีการตัดทอนเฉพาะบางประโยคบางข้อความ
ค่ะ ค่ะ
บางย่อหน้ามาบางส่วน
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบส่งต่อกันไง
อา ใช่
เขาบอกว่านี่นะมีวิธีการป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อก็คืออย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือได้ยินในโลกออนไลน์โดยยึดหลักแบบนี้ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน
อืม
ต้องใจแข็งไว้ก่อนจริงๆคือเห็นปุ๊บต้องใจแข็งไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นทำยังไงนะคะถ้าสมมตินะพบว่าตัวเองเนี่ยไปถูกแอบอ้างหรือว่าปลอมบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ก็ให้รีบดำเนินการแจ้งความ report บอกเพื่อน แจ้งความ report บอกเพื่อนเคยนะ
คือจริงๆถ้าแบบว่าเป็นคนรู้จักกันเนี่ยนะคนรู้จักกันก็คงจะรู้นิสัยว่าเฮ้ยคนเนี้ย
เออ ค่ะ
เขาไม่ใช่คนนิสัยแบบนี้ที่จะมาลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะแบบว่าคือจะจับข้อพิรุธอะไรอย่างงี้ได้บ้าง
ค่ะ อืม